ก็กดดันแน่นอนครับก็เครียดมาก บางคนก็เสียดายด้วย
เครียดขนาดไหนครับเครียดแบบนอนไม่หลับเลยหรือว่ายังไงครับ
ก็แน่นอนก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ครับ ก็จริงๆก็ทางสมาคมก็สตาฟเราก็ตั้งเป้าหมายเป็นอย่างน้อยหนึ่งเหรียญทองแต่ว่าก็ยังไม่ได้ก็เครียด
ตอนนั้นคิดไหมฮะถ้าเราไม่ได้ทองเลยถ้าเราคิดไหมฮะว่าถ้าเราไม่ได้ทองเลยเราจะเป็นยังไงโค้ชเชจะยังไงคิดไหมครับตอนนั้นเครียด
ก็ จริงๆก็ผมเชื่อว่า นักกีฬาทุกคนเราก็ทำได้แต่ว่าถ้าสมมติไม่ได้เหรียญทองก็ไม่เป็นไรก็เราก็ทำหน้าที่เต็มที่
มาถึงตอนนี้แล้วข่าวมาว่าโค้ชเชจะขอสัญชาติไทย อยากได้สัญชาติไทยจริงๆเลยฮะยอมที่จะสละ ทางเกาหลีเลยฮะ
ก็จริงๆก็ทั้งเกาหลีก็ไม่ให้ ไม่มีโอกาสคือสองสัญชาติครับ
ครับ
ถ้าได้สัญชาติไทยก็ต้องยกเลิกของเกาหลี ก็แต่ว่าก็ผมต้องกำลังคิดหนักอยู่ครับก็จากนี้ก็คงคุยกับคุณพี่โมแล้วก็กับผู้ใหญ่ครับ
แล้วอยากได้สัญชาติไทยไหมครับ
ก็อยากได้ครับผมก็ครอบครัวอยู่ที่นี่แล้วก็ผมก็รักเมืองไทยก็รักคนไทยมากรัก เทควันโดไทยแล้วก็ ผมอยาก อยู่ที่นี่นานๆ
โอเค โอเคนะ